สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ะ ตอนนี้ปีโอเดตอยู่ตีบ่อสร้างค่ะเนาะข้างกับโลตัสนะเจ้า อยู่บ่อสร้างค่ะ แต่ว่าที่หลาดความใต้แล้วก็หลาดความกำเมืองเนี่ยเพราะว่าอยู่ร้านอาหารของน้องสาวนะคะ เดี๋ยวป้าพี่พอค่ะ วันนี้เขาจะมาป้ากันมากินอะอย่างเพื่อนห้องเหรอข้าวแรมฟืน
อ๋อค่ะเขาเรียก
ข้าวแรมฟืนนะคะ สูตรปีน้องใต้เต้ๆค่ะเนาะเนี่ย จากน้องยิ่งอ่อน
น้องหวานค่ะ
น้องหวาน
ค่ะ
สาวใต้เมืองกึ่ง
ค่ะ
สาวใต้เมืองกึ่งค่ะเนาะเปิดร้านอยู่ที่ไหนก็ค่ะ
ที่ตรงข้ามเอ่อตลาดกาดกาดสียนต์ศูนย์อาหารกาดสียนต์บ่อสร้างอ๋อค่ะ
กาดสียนต์ บ่อสร้างนี่นะเจ้า ขออนุญาตก่อนนะคะทุกท่าน everybody หยอกนะคะ น้ำจะท่วมบ้านช่างมันเถอะนะคะ เราต้องกินก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ ดูสิ เจ้า เดี๋ยวมาปรุงกันนะเจ้า เครื่องปรุงเป็น
เพิ่ม
เดี๋ยวนะ พี่ขอช้อนแล้วกันเนาะ พี่กินตะเกียบมาเป็น ขอช้อนนะคะ จอน โอ้ถ้วยเขาสูงมากเลยอ่ะพี่น้อง
จอนอันนี้ก็ได้นะพี่เอกอันนี้จะสูงนิดนึง
จอนนี้ก็ไล่ค่ะ โอเค นี่นะคะ พี่น้องเขาเขาค่ะ พี่น้องเขาเขาต้องสู้เซ้งค่ะเนาะมากินจ่อมกันไล่ค่ะ พี่น้องก้นเมืองก็มากินได้นะเจ้ากับข้าวไตนะเจ้า ช่วงนี้ที่ร้านมีเมนูเป็นข้าวแรมฟืนแล้วมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะเจ้า เจ้า ขออนุญาตคนให้ทุกท่านดูก่อนนะคะ ว่าน่ากินขนาดไหนนี่คือข้าวแรมฟืนค่ะ เจ้า อันนี้ของจริงของแท้นะเจ้า สูตรพี่น้องไตใหญ่นะเจ้า แม่ค้าเลี้ยงฟรีใช่ไหม บอกว่าบ้านพี่โอเดสเป็น เอฟ ซี พี่โอเดสแล้วก็บ้านพี่โอเดสน้ำท่วมเจ้า ข้าวแรมฟืน เหมาะ ข้าวแรมฟืนนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่ต้องปรุงเลยอร่อย แถวบอสร้างนะเจ้าหรือว่าส่งข้อความมาคอมเมนต์กับโอเดสได้เนอะเจ้าว่าร้านอยู่ที่ไหนนะเจ้า อนาคตมันจะมีข้าวซอยอีซีแจ็คข้าวเส้นอยู่นะเจ้าน้ำเงี้ยวก็มีแต่วันนี้ เป็น ข้าวแรมฟืนข้าวแรมฟืนนี่ภาษาความใต้ประหลาดจะคือน้อง
เขาแรงขึ้นอ๋อ
ฮะ
เขาแรงขึ้น
ข้าวแรงฟืน
อ๋อคล้ายๆกัน
ข้าว ข้าวแรงฟืนอีกค่ะ พี่น้องใต้เขาเขาค่ะ พี่น้องคนเมืองนะเจ้าพี่น้องคนไทย พี่น้องไตนะเจ้าที่อยู่บริเวณสันกำแพง บ่อสร้างดอยสะเก็ดอินะเจ้าสันทรายได้ก่ายมาแถวโลตัสเนาะเอารถจอดโลตัสละกันละเตียวมานะเจ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกาดสียนต์เนาะเจ้า เอาแมสออกได้ไหมเนี่ยลูกสาว เออ ไม่สูงค่ะน้องหลัดต่อเฮอปีน้องใต้มา
ไม่ซุงค่ะ อ๋อไม่ไม่ซุงค่ะกูก็พี่น้องใต้กูก็ค่ะเนาะไผที่อ่ามาแถวสี่อ่าสี่แยกหมอสร้างค่ะเนาะอ่า
เจ้าตรงข้ามกับ
ตรงข้ามตะอ่าศูนย์อาหารกาดสียนค่ะอ่าที่ในเป็นเขาเอ่อเขาแรมพื้นแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
กาดสียนต์ เขาแรมฟืนเนาะ
อ่าต้มยำน้ำใสค่ะกูก็
ต้มยำ
ยินจมค่ะยินดีต้อนรับกูก็ค่ะไม่ซุงค่ะ
แม่ก้าก็หังหลีเนาะแม่ก้าก็หลีฮักค่ะนะเขาหลัดความกันก็มีปั่นแห้งใจกันค่ะเนาะอำว่าเป็นพี่น้องใต้หรือว่าอำเป็นพี่น้องก้นเมืองค่ะเขาปั่นแห้งใจกันเขามีความสุขจอมกันสามัคคีกันไว้ค่ะเนาะอุ้ย หวานหวานวันนี้ลำเจ้า คนใต้บนหลัดว่าจังเฮือก่อนน่ะคืออะไรยูรี่กินหวานมีเงินนำนำมีข้ามนำนำเนี่ยพี่โอเล็กกินหวานแล้วตอนเนี้ย มาแล้วครับ แถว บ่อสร้าง ข้าวแรมฟืน
เดี๋ยวให้พี่โอเดตไปชิมดูบ้าง
ใช่
หืม
เดี๋ยวนี้เอาให้พี่โอเน็ตไป
ตายแล้วเขาแถมผลไม้ท่านอีก อะไรฮะน่ะ
อันนี้จะเป็นอ่า ฝรั่งหมกกล้วยกะ
บักกล้วยบักกล้วยครับอะไรอะโวคาโด
กำเมืองเขาว่าหมกกล้วยกะอะโวคาโดเจ้า
อ่าความไตประหลาดว่าจะเฮือค่ะบักกล้วยน่ะ
อันนี้หมักกะค่ะออกไกลหมักกะเอาไม่แต่หมูซักค่ะต้มไตเอียงเจอ
มักกา อันนี้มาหู้เนาะอะโวคาโดนะเนาะ
อะโวคาโด
โอ้ค่ะยินจมนำนำค่ะ
ไม่อยู่เมืองไทยอะหมูซักค่ะละ
อ๋อเปิ้นอำหู้ไหมน้อง น้องเดี๋ยวเอาฮื้อเปิ้นดูก่อน โอเค ยินหลียินจมนำนำค่ะอ๋อเปิ้นเอามาปั่นค่ะเนาะอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดแล้วก็นอกจากร้านจะขายข้าวแรมฟืนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีผลไม้ด้วยนะเจ้า เป็นบักหมักกล้วยนี่เนี่ยเนี่ย
กล้วยกะหมักกะเนาะ
ภาษาความไต้ประหลาดว่าหมักกาอีกค่ะเนาะและอะโวคาโดนี่อ่ำยิกจื่อค่ะ คนไทยก็ไม่แน่ใจว่ามีชื่อหรือเปล่าแต่อะโวคาโดกับหมักกา ค่ะวันนี้ล่ำลากันไปก่อนค่ะเนาะ ปั่นแห้งใจพี่น้องที่น้ำท่วมค่ะปั่นแห้งใจพี่น้องเขาเขากูก็ตึงสู้เซ็งกันละกันค่ะเนาะบ้านปีโอเดก็น้ำท่วมนะเจ้า เพื่อไล่ยูรี่กินหวานมีเงินนำนำมีคำนำนำเราจะสู้ไปด้วยกันร่วมแรงร่วมใจนะเจ้าวันนี้ล่ำลากันไปก่อนเจ้ามีความสุขนำนำจอมกันปีโอเลตอยู่ที่ลานข้าวแลมฟืนบ่อสร้างอ่าสันกำแพงค่ะมาอุดหนุนกันไล่ค่ะเนาะไม่สูงค่ะสวัสดีเจ้าอ่ะล่ำลากันใหม่สูงค่ะ
ไม่ซุงค่ะ
แล้วมาทบกันที่ลานไล่ค่ะเนาะ
อ่าพบกันที่ร้านอ่าข้าวแลงฟืนอ่าสี่แยกหมอสร้างค่ะเนาะยินยินดีต้อนรับสู่คอค่ะใหม่ซุง
ค่ะ ยินหลีต้อนฮับกูก็ตึงสุดเซ็งค่ะเนาะล่ำลากันไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ะ